สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงการงานการเงินของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ขอให้คุณดูคลิปวิดีโอนี้อย่างมีสติ แล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง และถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วคุณคิดว่าอันนี้มันไม่ตรงกับคุณก็ถือว่าคุณโชคดี เพราะสิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อสารกับคุณ เพราะเขาเห็นว่าคุณกำลังมีปัญหา และคนคนนั้นคือคนสำคัญที่ท่านต้องการจะกล่าวถึง และต้องการที่จะช่วยเหลือปกป้องผลประโยชน์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการติดต่อ ในเรื่องการงานผลประโยชน์กับใครในช่วงนี้ เพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นก็คือเราจะมาพูดกันในถึงเรื่องการงานการเงินเรื่องผลประโยชน์ของคุณก่อน ในช่วงเวลานี้คุณจะต้องระวังในเรื่องการถูกเอาเปรียบในความจริงใจ จากคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่คุณรู้จัก ถ้าเกิดว่าคุณต้องไปทำอะไรร่วมกับคนคนนี้ คุณจะต้องรอบคอบในเรื่องเอกสารสัญญาข้อตกลง นั่นก็คือพลังงานของไพ่คิงถือดาบแล้วก็คิงถือไม้เท้า ในเหตุการณ์นี้จะมีการผิดคำพูด จะไม่รักษาสัญญา แล้วก็ในเรื่องความสัมพันธ์ข้อตกลงไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนฝูงคนที่รู้จัก เป็นญาติเป็นพี่น้องอะไรก็แล้วแต่ ในช่วงเวลานี้คนพวกนี้จะไม่ให้คุณแก่คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีหรือเจ้าชะตาในช่วงเวลานี้ เพราะมองเห็นว่าใครบางคนที่เข้ามาแกล้งทำดีกับคุณนะ สร้างความไว้ใจให้กับคุณ นั่นก็คือไพ่สองถ้วยบวกกับไพ่เดอะซัน คนที่ใช้อำนาจหน้าที่หรือว่าฐานะของตนในความเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนฝูงนะหรือเป็นคนที่คุณ จะเข้าไปติดต่อด้วยเนี่ยเขาอาจจะมีภาพพจน์มี image ที่ดีนะมีหน้ามีตา แต่บอกได้เลยว่าในเหตุการณ์เนี้ย คุณจะถูกหลอก เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่สองถ้วยนะแล้วก็เป็นไพ่ The Sun ก็หมายความว่า สิ่งที่คุณมั่นใจที่คุณเชื่อใจกับคนคนนี้ คุณจะ โดนเอาเปรียบในความจริงใจ เขาจะสร้างภาพหลอกคุณ นะเพื่อให้คุณเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจ เพื่อ ต้องการผลประโยชน์ จากคุณก็นั่นก็คือพลังงานของไพ่10เหรียญ ทีนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณจะต้อง มีการ ทำข้อตกลง กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ร่วมงานกับใครคนนี้ไปแล้ว คุณจะต้องมีการพูดคุยปรับเปลี่ยน ข้อตกลงเอกสารอะไรก็ได้อะที่ว่าให้มัน รัดกุมแล้วก็ชัดเจนขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Judgment เป็นสิ่งที่คุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ คนที่คุณติดต่อด้วย การที่คุณยังไม่ได้ร่วมงานกับเขานะคุณจะยังไม่เห็นแต่เมื่อไหร่ที่คุณได้ร่วมงานไปแล้ว นะคุณจะได้เห็นเลยว่า ธาตุแท้ตัวตนของเขาหรือว่าเจตนาที่เขาปกปิดกับคุณเนี่ย มันจะเปิดเผยออกมาให้เห็นแล้วในเหตุการณ์นี้ถ้าคุณโชคดีคุณก็ ป้องกันเอาไว้ทัน แต่ถ้าคุณโชคไม่ดีเหตุการณ์นี้มันมี ขั้นถึงที่ว่า อาจจะต้องมีการเผชิญหน้ากันหรือว่าอาจจะต้องใช้คนกลางเข้ามาช่วยเคลียร์ปัญหาให้ทุกอย่างเนี่ย ผ่านพ้นไปด้วยดีกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ไปลงทุนทำธุรกิจหรือว่า ทำอะไรร่วมกับคนคนนี้ไปแล้ว นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น และ สิ่งที่ผู้จัดพูดถึงเนี่ย ก็ไม่รู้ว่า ตัวคุณเอง หรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่กำลังมีแผนการที่จะเอาเปรียบในความจริงใจ ของกันและกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณน่ะจะต้องไปตรวจสอบ แล้วก็ดูพฤติกรรมของตัวเองแล้วก็ดูพฤติกรรมของคนรอบข้าง ว่าใครอ่ะจะเป็นคน สร้างปัญหาแล้วก็สร้างภาพอันนี้ขึ้นมาเพื่อหลอกลวงเพื่อเอาเปรียบในเรื่องผลประโยชน์และในความจริงใจ ของคุณหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็น อีกฝ่ายหนึ่งอันนี้คุณก็ต้องไปดูเอาเองว่า ช่วงเนี้ย คุณมีความคิดอะไรยังไงหรือว่า ช่วงนี้ใครบางคนที่กำลังเข้ามาติดต่อหรือว่าเข้ามาชักชวนให้คุณไปร่วมทำอะไรกับเขา นะคุณก็ต้องดูว่าคุณอ่ะเป็นฝ่ายที่จ้องจะเอาเปรียบเขาหรือเขาจะมาเอาเปรียบคุณคุณก็หาวิธีป้องกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นก็คือพลังงานของไพ่สองถ้วย คนที่เข้ามาเนี่ยมองหาผลประโยชน์ ก็อย่างที่บอกอะว่าในเหตุการณ์นี้มันมีไพ่ที่เป็น เหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่ นะเป็นไพ่ทนายความผู้รักษากฎหมายอะไรพวกนี้หรือไม่งั้นก็เกี่ยวกับพวกเอกสารสัญญา คุณจะต้องระวังแล้วก็รอบคอบอันนั้นในเรื่องการเงิน การงาน หรือในด้านธุรกิจ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ จะเป็นไพ่แถวที่สองอยากให้ท่านผู้ชมดูตามไปด้วยกัน ว่าในเหตุการณ์นี้ ไพ่ใบแรกเนี่ยมันจะมีใครบางคนน่ะที่รู้สึกว่า เสียใจนะผิดหวังถูกเอาเปรียบในความจริงใจ ในความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในช่วงเวลานี้ ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าชะตาที่รู้สึกผิดหวัง เสียใจกับใครบางคนหรือว่าคุณเป็นฝ่ายทำให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดหวังเสียใจอันนี้คุณก็ต้องไปตรวจสอบดู เพราะว่าในเหตุการณ์นี้ไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบก็คือไพ่5ถ้วย ไพ่5เหรียญ ไพ่5ไม้เท้านะอันเนี้ยเจตนามันบ่งบอกเลยอะว่า ใครบางคนในเหตุการณ์เนี้ย เป็นคนสร้างเรื่องสร้างปัญหาขึ้นมาแล้วคนที่สร้างปัญหาก็เป็นพลังงานของไพ่ ควีนถือไม้เท้า ก็หมายถึงว่าคนคนนี้ที่ใช้หน้าที่ ของตัวเองอะ ในด้านที่ไม่ถูกไม่ควรนะเช่นหน้าที่ยังไงหน้าที่ของความเป็นเพื่อน หน้าที่ของ คนในครอบครัวหรือว่าหน้าที่ของคนรักอะนะ ในการเอาเปรียบซึ่งกันแล้วกัน แล้วทำให้ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์อันเนี้ย แทนที่จะไปด้วยดีตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหา เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วย มันเริ่มสั่นคลอนเริ่ม มัน มีความไม่แน่นอนไม่มั่นใจอะนะจากที่ว่าคุณอาจจะ คบกับแฟนคุณมาหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคนคนนี้เขาก็จริงใจแล้วก็มี ผลประโยชน์ให้คุณ ทีนี้ การที่ใครบางคนในเหตุการณ์เนี้ย อาจจะเคยชินอะกับไอ้นิสัยเดิมๆที่ว่าทำอะไรเนี่ยจะต้องให้ได้เปรียบ จะต้องไม่เสียเปรียบ ขอให้ได้นิดได้หน่อย เกินนิดเกินหน่อยอะไรก็ได้อะ อันนั้นก็คือพลังงานของควีนถือไม้เท้า แล้วเป็นคนที่ชอบ ค่อนข้าง ที่จะควบคุม ไม่ว่าจะเป็นควบคุมเพื่อนฝูงหรือว่าคนรักของคุณ แต่ทีนี้ ในเหตุการณ์นี้ มองเห็นว่าความสัมพันธ์น่ะ ที่ ใครบางคนได้ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม นะเขาเริ่มมองเห็นแล้วว่า เขาไม่อยากที่จะเสียเวลาที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ นั่นก็คือไพ่ ห้าเหรียญไพ่หกถ้วย นะเหมือนกับว่า สถานการณ์อะบังคับให้เขาต้องตัดสินใจ หรือว่า คิดที่จะ ทบทวนความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ อันนั้นก็คือไพ่ The Outcome เป็นไพ่ เจ็ดเหรียญ เขาก็เริ่มคิดแล้วแหละว่า คนคนนี้ คบกับเขาเนี่ยเพราะผลประโยชน์หรือว่าอะไร แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีในช่วงเวลานี้ คุณต้องดูว่า มันเป็นการกระทำที่จงใจ หรือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำร้ายจิตใจกัน อันนี้คุณก็ต้องไปตรวจสอบ แล้วก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ถ้าเกิดว่าคุณมี จุดอ่อนหรือว่าข้อเสียอะไรที่คุณจะต้องแก้ไข ไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณน่ะ ควรที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ต่อให้มันเป็น habit ของคุณ ต่อให้มันเป็นความเคยชินของคุณ คุณจะต้องรู้จักยกเว้นบ้างนะ เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ย คนคนนี้เขาจริงใจกับคุณนะเขาอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเขาให้ผลประโยชน์กับคุณ เขาไม่เคยคิดร้ายอะไรเลย แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าคุณไม่มีเขาคุณเสียความสัมพันธ์ที่มีค่าอันนี้ไปเนี่ย คุณจะหาใครไม่ได้แล้ว แล้วก็ คุณก็จะเจอแต่ไอ้คนประเภทเดียวกันน่ะเคี้ยวเคี้ยวเหมือนกัน ทำอะไรก็ต้อง มีผลประโยชน์ทำอะไรก็ต้องได้เปรียบ กลัวเสียเปรียบ คิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ มันทำให้คุณเนี่ยบล็อกผลประโยชน์ที่คุณจะได้ที่คุณ พึงมีกับคนคนนี้กับความสัมพันธ์เนี้ย มันก็จะหยุดลงแค่นี้เลยกับความเห็นแก่ได้กับความที่คุณคิดเล็กคิดน้อยนะในเรื่องความสัมพันธ์ อันนี้ก็ ให้คุณไปทบทวนดูว่า คุณเป็นคนทำหรือว่าคุณเป็นฝ่ายถูกเขาทำ และในเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกัน กรณีว่าถ้าเกิดว่าคนรักของคุณเนี่ย เขาเป็นประเภทเหมือนกับว่าพึ่งพาไม่ได้เลย แต่ว่า คุณคบกับเขามานาน คุณ support คุณจริงใจกับเขาตลอด แต่ในเหตุการณ์เนี้ยดูเหมือนว่าเขาอะอาจจะออกนอกลู่นอกทางนะ ไปเห็นคนอื่นอะ ดีกว่าคุณในช่วงเวลานี้ เพราะว่า เรามองเห็นว่าช่วงเวลาเนี้ยคือความสัมพันธ์ ของคุณกับเขาเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเริ่มที่จะน้อยใจแล้ว เพราะว่าคุณไม่เคยให้อะไรกับเขานะ แต่พอคุณไปคบคนใหม่เนี่ย ที่ผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะดูดี อาจจะโปรไฟล์ดี หรือว่าดูแบบว่า มีฐานะอะนะ ภาพพจน์ดีอะไรประมาณนี้ คุณก็จะไป อะไรอะทำดีกับเขาอ่อนข้อกับเขา เหมือนกับว่ายอมเปย์ยอมเสียผลประโยชน์ให้เขา แต่กับเพื่อนคุณที่ หรือแฟนคุณเนี่ย ที่ คุณคบกับเขามานานอ่ะ เขาอะไรยังไงก็ได้กับคุณน่ะนะ คุณมองข้ามเขามาตลอด แต่กับคนอื่นเนี่ย ตอนเนี้ยเหมือนคุณ พยายามที่จะ show off อะทุ่มเท นะ spend เงินกับ คน ผู้หญิงคนใหม่ ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าคุณแค่คบกันยังไม่ได้ถึงขั้นแต่งงานกัน อาจจะกำลังดูใจกันอยู่ แต่บอกได้เลยว่าตอนเนี้ย เขาเริ่มรู้สึกได้แล้วนะ เพราะเป็นพลังงานของไพ่ห้าถ้วย แล้วก็ไพ่ ห้าเหรียญ เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่า คุณน่ะจะเห็นคุณค่าเขาต่อเมื่อเวลาที่คุณไม่มีใคร คุณถึงจะกลับเข้ามานะ แล้วทีนี้ ความสัมพันธ์น่ะที่มันเคยมั่นคงอ่ะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่า โอเค คุณทำยังไงก็ได้อย่างนั้น คุณเต็มที่กับเขา เขาก็เต็มที่กับคุณ เหมือนกับว่าคุณไป train คุณไปทำให้เขาอ่ะ กลายเป็นคนแบบเนี้ย กลายเป็นคนแบบที่คุณเป็นน่ะ เพราะคุณไม่ได้ เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์ คุณไม่ได้เห็นคุณค่า คนรักของคุณ คนที่อยู่ตรงนี้เพื่อคุณ อันนี้ก็ อยากให้คุณไปตรวจสอบในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพราะไพ่ The Outcome ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ ก็หมายความว่า คนคนนี้เขาเริ่มคิดแล้วล่ะว่าเขาจะ ลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือว่าเขาจะหยุดแค่นี้ เพราะว่าเขาไม่เห็นผลประโยชน์ เขาไม่เห็น สิ่งที่เขาจะได้รับตอบแทนน่ะ นอกจาก ความรู้สึกที่ไร้ค่าแล้วก็เสียเวลา อันนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คุณจะต้องไปทบทวน พฤติกรรมของตัวคุณเอง หรือคนรอบข้างก็ได้ ถ้าเกิดว่าเวลาเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณถูกใครเอาเปรียบ ก็ขอให้คุณมีสติกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ